สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่องตุ๊กตาบ้าบีนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ปลาช่อนหั่นเป็นชิ้นๆ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดนะคะ และจะบอกว่าเราจะทำเมนูอะไร เดี๋ยวเราทอดปลากันก่อนเลยนะจ๊ะ ทอดให้กรอบ แม่ครัวมีความพยายามมากเลยนะคะ มานั่งแล่ แกะก้างออก เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะ อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะทำกากหมูเนาะ สงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าเมนูอะไรมีทั้งปลา มีทั้งกากหมู รอดูต่อไปนะคะ คุณผู้ชมมาเป็นก้อนเลยกากหมู มันหมูล้วนๆเลย โอ้ยคุณผู้ชมระวังนะคะ <laughs> น้ำมันกระเด็นใส่ เดี๋ยวจะเจ็บ โอ้ยเหลืองสวย
ใช้ปลา น้ำจืด พอลงน้ำมันปลาแล้วมันก็กินไม่อร่อยเนื้อมันจืดไม่เหมือนปลาทะเล
จะเละ
วันนี้ควบคุมการปรุงโดยยาย่าเล็กเช่นเคยนะจ๊ะ
อีกแล้วอีกแล้ว
รอสุกอีกรอบนึงนะ คุณผู้ชมวันนี้เสร็จแล้วนะคะ หลบกันด้วยนะคุณผู้ชมเมื่อกี้โดนไป2ตุ๊ จริงๆแล้วน้ำไอ้กากหมูอะน้ำมันหมูน่าจะปะทุมากกว่าปลาเนาะ
นั่นสิ
แต่กลับเป็นปลาน้ำมันแบบ พุ่งเลยอะ โอ้ย
กระทะนี้เอาแบบ
เหลือง
ไม่
อันนี้แหละกำลังเลยอะ
เกรียมมาก
ในส่วนของกากหมูนั้นเริ่มจะได้แล้วนะคะ น้ำมันเยอะมากเลยอะ รอชมกันต่อไปนะคุณผู้ชมว่าเมนูอะไร ทำไมมีทั้งปลาทอดทั้งกากหมู โอ้ยหอม
น่ากินนะ
คุณผู้ชมนี่เราก็ทอดออกมาแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็กากหมูเราจะทำเมนูปลาช่อนผัดพริกกากหมูค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะจ๊ะ เรามาลงมือผัดกันเลยนะจ๊ะคุณผู้ชม ผู้กำกับนั่งอยู่แล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวไม่ต้องทำเองไงไม่ต้องมาดูเขาทำ
พริกแกงลงไปนะคะ
ใส่ถ้วย กับน้ำมัน หมูอะ
น้ำมันหมูที่เราเจียวไว้
โอ้ย ยังไม่
ใส่ได้
ใส่ได้
มันจะได้ละลาย
จ้ะจ้ะจ้ะ
อ่ะโห
พริกต้องหวานหน่อย
ยาย่าอยากทำอาหารแล้วค่ะคุณผู้ชม ใส่น้ำตาลปี๊บพริกแกงโอ้โหแต่เผ็ดน่าดูเลยนะเนี่ยดูสีพริกอีก
ใจเย็นนะคะ อืม
พริกแบบเยอะมากอ่ะ
ไอเนี่ยผัดพริกเนี่ยมันจะเปลืองพริก
เริ่มมีกลิ่นละกลิ่นละ
โอ้ย
เริ่มมีกลิ่นละ ที่สำคัญคือต้องให้
กลิ่นเริ่มมาแล้วคุณผู้ชม
ฮะ
เช้าซื้อปลาใหญ่ตัวใหญ่เหมือนกันสองตัวช่อน
อืม ซื้อบาอยู่ซื้อปลาตายมาใช่ไหม
อืม ปลาตายเหรอเฮ้ยก็ทำบอกอิ๋วไงทำเองก็ใส่ไปแล้วทำไม่รู้จะยังไง
เรามาเรียนรู้เมนูใหม่ๆคุณผู้ชม
ก็ ใส่แล้วคนนั้นก็ชิมเอาก็ได้
สีพริกแกงเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ ต้องถอยนิดนึงนะคะ พริกแกงกระเด็นคุณผู้ชม
ไปยืนทำนู้นก็ มองไม่เห็นอีก ก็เลยต้องไปเอาปลา ใช่ ถึงว่าเอาปลามาทำอะไรวะ
กลิ่นเริ่มออกแล้ว
จ้ะ
โอ้หอมหอมหอม นี่ยังไม่เสร็จเลยนะ
มันเสร็จก็หอมแล้วกลิ่นใช่เลยอะเรื่องของเรื่อง ขอข้าวเย็นโอ้อย่าให้น้ำ
ปลามาแล้วจ้า
โอ้ยกี่วันเนี่ย
เยอะเยอะโอ้วันเดียวหมด
หมดก็หมดน่าจะรู้
ลูกค้าเราเยอะ
อืม
โอ้คุณผู้ชมหอมมากเลย
กากหมูไม่ใส่ใช่ไหม หอมหอมที่แบบ
แล้วก็จะจามแล้วนะคะ
ค่ะ
นี่นี่
เยอะนิดเดียว
ยาย่ามาปรุงนะคะคุณผู้ชม
โอ้ ใส่กากหมูแล้วก็ใส่ได้แล้วล่ะผัดไปเรื่อยๆ
กากหมูก็ ได้
แล้วก็
แค่นี้เองเนาะง่ายๆเนาะ
โอ้ยใส่เย็นใส่หมดเลยเหรอโอ้ยใส่หมดเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ย
ง่าย โอ้ย แล้วก็ลองชิมดูไม่เป็นไรหรอกไอ้ตรงนั้นที่ชอบกินกัน
แล้วก็ใส่กากหมูลงไปด้วยนะจ๊ะ
แล้ว เด็ดมาก อร่อยตรงกากหมูเนี่ยแหละ
น้ำปลาเนี่ยเอามาหยอดนิดๆก็ได้มันหอม
เรียนรู้เมนูใหม่ๆกันนะคุณผู้ชม
อันนี้ confirm
บางท่านอาจจะเคยทานแล้ว
แต่ไม่ต้องใส่เยอะมันจะเค็ม
น้ำตาลนิดๆใช่ไหมคะนะ
น้ำปลาลงไปนะจ๊ะ
นิดหน่อยเพิ่มได้สิ เดี๋ยวเราก็จะไปคลุกข้าวนะข้าว
เครื่องปรุงมีแค่น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ
ชูรส นิดหน่อยปรุงรส
ชูรส
แค่นั้นแหละ
ชูใจชูใจค่ะ
ใครไม่ใส่ก็ได้ค่ะ
ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่
ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย เขาว่ามานะ อ๋อคุณผู้ชมอุดจมูกกันด้วยนะ ระวังจะจาม
นี่ลองแตะเจ๊อิ๋ว
ฮะ
ลองแตะ
แต่อะไรแม่กินให้แม่ชิม
ลองชิม ลองชิม
แตะไอ้นี่
อุ้ยร้อนนะแม่ เผ็ด
ลองชิมดิพอไหมหวานอ่ะ
จะได้แล้วนะคะคุณผู้ชม อนุญาตให้จามได้นะคะ เพราะพริกแกงแบบ รุนแรงมาก
พอละ
คุณผู้ชมดู พอ เดี๋ยวเราจะจัดลงจานเลยนะ ได้มาแล้วนะคะคุณผู้ชม หนึ่งจานใหญ่ๆ แล้วก็ไฮไลท์ทีเด็ดนะคะ
นี่อยู่ที่นี่ค่ะ
อยู่ที่นี่เลย คลุกกับข้าวไปเลยนะจ๊ะ
ไอ้หินอ่ะ
พอไหมป้า
มันจะชอบผัดกะเพรามันก็บอกเอาไอ้นี่ใส่ไปด้วย ใส่ผักไปให้เลย
อร่อยอันนี้คืออร่อย
ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ค่ะคลุก
คือเด็ดอันนี้คือเด็ด
ขอน้ำปลาแม่
กับข้าว
เหยาะน้ำปลานิดนึง
อ้อย อันเนี้ย เด็ดจริง อีโออยู่ไหนวะ
อยู่ในบ้าน
อีโอมันอาจจะแย่งอันนี้ได้
มานั้นมาพอดีเลย
มาแล้ว เป็นน้ำปลา
อยู่ในบ้านเลยเนี่ย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม เหลืองแบบ
เนื้อทีเด็ดผมไม่ได้กินนานนานแล้วตั้งแต่ไม่ออกมาจากบ้านมาเนี่ย
นั่นเห็นไหม มันจะแย่
อุ้ยตั้งแต่ออกจากบ้านมา
งกันเนี่ย
จริงๆ
แล้วก็ไข่ดาวโปะสักใบหนึ่งนะสุดยอด
โอ้ย
แม่เขาแบบผัดแบบไม่ไหม้เลยโอ้โหหอมสุด
มีแต่คนชอบ
นี่เหลือให้สองครับ
ไม่เหลือหรอก
หิวก็กิน
ด้วย อีสองนี่ตัวชอบเลย
แต่ที่รู้อ่ะเราหิวแล้วเราต้องกินข้าว
หอมมากเลยคุณผู้ชม
นี่ไม่ได้เปิดไฟไม่ได้เปิดแก๊สด้วยนะเนี่ยโอเคละ
ข้าวมันร้อน
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม ผัดพริกปลาช่อนนะคะ ใส่กากหมู โอ้ยดูสิดูน่าทาน แล้วก็ผัดเสร็จเราก็เอามาคลุกกับข้าวนี่เลย หอมจังเลย มาจากคุณผู้ชม กับข้าวเสร็จแล้ว ตักข้าวมาทานด้วยกันนะคะ ฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ให้พี่โอว่าเนี่ยเยอะหน่อย